โอเควันนี้ก็อยู่กับเกม gtav เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ ทอนะครับผมกับซุปเปอร์ฮีโร่ป่วนเมืองภาคที่ 3 นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย มานะครับ ผมรู้เลยว่าใครเป็นผู้เคราะห์ร้ายผมขอใช้ค้อนก่อนแล้วกัน ในตอนแรกยังไม่ใช้ขวาน เดินบนถนน ก็จัดไปฮะ เอาเชือกไม่โดน เราตามธรรมเนียมเรานะครับ ก็คือเราจะจัดการพวกที่มันสูบบุหรี่นะครับ แล้วนี่อะไร แล้วนี่อะไร แล้วนี่อะไรฮะฮะ ฮะ ฮะ โดนไปนะฮะ วันนี้ ไอ้ทอนี้ข้อเสียหนึ่งคือผมยกรถไม่ได้เหมือนซูเปอร์แมนนะฮะ เอา ชนเสาไป ชนเสา อันนี้ก็มีหลายโหมดหลายตัวหลายพลังให้เราเลือกใช้เลยนะฮะ นะ เดี๋ยวเรามาใช้กันถล่มกัน โดนครับ มันก็คล้ายๆซุดที่ผมเคยเล่นไปแล้วแหละนะครับ แต่แค่นี้มันเป็น ทอแค่นั้นเอง โอ้ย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  โอ้ยโอ้โหไม่โดน มอไซค์ โดนไปโดนไป อันนี้อะไรฮะ เป็นไซต์ก่อสร้างนะครับ เป็นที่ เป็นเหมือนเขากำลังก่อสร้างอยู่นะครับ เฮ้ยคนวิ่งกันเต็มเลยว่ะ วิ่งด้วยวิ่งด้วยวิ่งด้วย วิ่งด้วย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  วิ่งด้วยวิ่งด้วย วิ่งด้วยวิ่งด้วยวิ่งด้วยโอ้โห มาเนี่ยผมใช้ขวาละ วิ่งด้วยวิ่งด้วย วิ่งด้วยวิ่งด้วย โดนไปดีฟ้าผ่าหนึ่งทีอ่ะ อันนี้อะไรครับ ขับรถ ย้อน พี่ขับรถแล้วก็ย้อนอย่างนี้เลยเหรอ โหดเกิน เอ้ยเรียบร้อยครับระเบิดแล้ว ในคลิปก่อนเราผมไม่ได้ คือ <laughs> ผมไม่ได้ ลองใช้อันนี้นะครับ มันจะเป็น spawn enemy นะครับเราวันนี้เราจะมา spawn enemy Superman กัน ว่าเป็นยังไงนะครับ <laughs> Small Enemy Superman มาสู้กับผมนี่แหละ มาสู้กับตัวเรา เราเกมเมืองมันเกมแล้วมันไม่สนุกมันต้องมีตัวโหดๆสู้กับเราบ้าง นะครับเห็นไหม ตัวที่มันเป็นตัว S สีแดงนะครับนั่นแหละ เราจะมาตามหาเขาอยู่ใกล้แหละ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ยมันบั๊กเข้าไปในตึกปะเนี่ย มึงบั๊กเข้าไปในตึกปะเนี่ย แล้วมึงออกมาไม่ได้เนี่ยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยมึงบั๊กปะเนี่ย หรือมันอยู่ชั้นบน มันอยู่ข้างบนเปล่า เดี๋ยว มันบั๊กเข้าไปในตึกแน่เลย ใช่ไหมน่ะ ไอ้ห่า ผมต้องใช้บั๊กนะครับผมต้องใช้นี้นิดนึง ไหนเอ้าแล้วมันอยู่ไหน ว่าแล้วมันบั๊กเข้าไปในตึก ต้องรอโอ้ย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  ต้องรอมันออกมา ไอ้ห่าบั๊กอีกแป๊บ โอ้โหแล้วต้องมากดใหม่ ต้องคิวแล้วก็ spawn หน่อย คิวแล้วก็ spawn ใหม่ มาละมาละมาละอันนี้น่าจะของจริงละ มันต้องไปที่โล่งเหรอจริง มึงบั๊กอีกปะเนี่ย มึงบั๊กอีกปะเนี่ย โอเคอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน สวัสดีซูเปอร์แมน สับก่อนเลยเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบ อยู่ไหนละโอ้ โห เฮ้ยเฮ้ยมันใช้พลังแล้ว อุ้ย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  โอ้ยโอ้ยอุ้ยโหโหอุ้ย เล่นอย่างงี้อุ้ย อุ้ย โหดโหดเหรอ อุ้ยโหโหเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  อือหือ ตัวหน่อยบุรุษเหล็กซูเปอร์แมนบุรุษเหล็กซูเปอร์แมนบุรุษเหล็กซูเปอร์แมนเหรอฮะ อุ้ยเดี๋ยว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 จะตายจะตายจะตาย จะตายจะตายจะตายอ่า ด้วยความที่เมื่อกี้มัน โอ้โหมาถึงแช่แข็งก่อนเลย แช่แข็งก่อนแช่แข็งก่อนเลย อุ้ยเดี๋ยวนี่ขนาดฝนตกนะเนี่ยนี่ขนาดฝนตกนะเนี่ยยังอุ้ยยังโหดขนาดนี้เลย นี่ขนาด มีสายฟ้าบัฟอยู่เนี่ยฮะ เมื่อกี้แค่ออมือให้ครั้งนี้สภาพอากาศเป็นใจให้แล้วครั้งนี้สภาพอากาศเป็นใจให้ โดนโดนโดน เรียบร้อยครับ เรามีพลังบัฟ <laughs> เรามีพลังบัฟครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ออกมานอกเมืองนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราต้องสู้กับซูเปอร์แมนแล้ว เราก็ต้องอันนี้นะครับแต่นี่ขอปรับก่อน ขอปรับมาเป็น เอ็กตาซันนี่ก่อน เมื่อกี้ อ่อนให้แต่ครั้งนี้คือ เอาของจริงละ เราเจอรถนะฮะ เราก็จะทำการเข้าไปฟัน ฟ้าผ่าครับ เอื้อเรียบร้อยฮะ <laughs> สวัสดีครับ เฮ้ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย ต้องบินตามไปแล้ว เดี๋ยว จะ โดนครับโดนเอือ โอ้โห ดูครับเฮ้ย พี่สวัสดีครับ อือหือ โอ้เอ้ากูติดบั๊ก เมื่อกี้ติดบั๊ก เฮ้ยทุกคนครับ ผมเจอรถไฟว่ะ ทีนี้ผมจะมาทำลายรถไฟนะครับดูซิว่าผมจะทำลายรถไฟ ที่แทบจะไม่มีอะไรสามารถทำลายมันได้ผมจะทำลายมันได้ไหมลองมาดูกัน ลงดิ เฮ้ยเดี๋ยวเอ้าเอฮา ทำลาย เดี๋ยว โอ้ยโอ้โหโอ้โห ไม่ได้การละ เรียบร้อย เอื้อ เอ้า มันปลิวไปนู่น มันปลิวไปนู่น เฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นมัน ได้ไงได้ไงได้ไง โอ้โห เดี๋ยวแล้วผมงงชิ้นส่วนหลักมันอยู่ไหนไอ้ตรง เอ้า โอ้อยู่นี่ ชิ้นส่วนกระจายอ่ะ <laughs> ที่สวยกระจายเลยครับทุกคน วันนี้ก็เป็น เราก็จะมาตรง ภูเขาตรงนี้นะครับ ก็ เสียดายนะครับผมไม่ได้ลงเจสันมานะถ้าลงเจสันมาเนี่ยเราได้ปราบเจสันอีกรอบหนึ่งแต่ก็ยังไม่ได้ลงมา สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ ฮะ อ้าวนัดเดียว เดี๋ยวผมพาพี่ขึ้นไปบนภูเขาแล้วกันนะพี่ไปครับพี่ <laughs> ไม่ถึงด้วย ชนหน่อยครับชนหน่อย โอ้โห ไม่ตายด้วยคนขับไม่ตาย คนขับ ไฟลุกเลย ผมก็จะพาลุงคนนี้นะครับผมขึ้นไปบนภูเขานะ อ้าวเนี่ย จะอยากบินนะอยากบินพาไปส่งเลย ผมเจอรถตู้ต้อง เฮ้ย น่าแล้วก็พาเขาลงน้ำนะครับ เพราะไม่เจ็บมาก ไม่เจ็บมาก ทำไมผ้าคลุมมันดูแข็งๆไปเลย ผ้าคลุมมันดูแปลกๆผ้าคลุมแข็ง ผ้าคลุมคือแบบอันนี้มาก นะครับ โอเคแล้วก็ เราก็จะมาดูนะครับ เราไปทะเลไหม เฮ้ยเรือว่ะทุกคน แต่น่าจะไม่มีใครอยู่นะ น่าจะไม่มีใครอยู่ ใช่ แล้วใครมันเอามาไว้เนี่ย ไม่มีใครก็ทำลายฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะไปทะเลนะครับ เราจะทำเหมือนเดิมนะครับ จัดการในพวกสูบบุหรี่ นะครับทำลาย <laughs> เหมือนกับตอนที่ผมเป็นซูเปอร์แมนแล้วก็ ไอรอนแมน เราก็ทำลายหมด ทำลายให้หมด ดูซิว่า ใครจะเป็น ผู้เคราะห์ร้ายในรอบนี้ โอ้โหอย่างเร็วอะ เฮ้ยมันไม่มีคนเลยเหรออ๋อเพิ่งโหลด มันไม่มีคน ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่มันเอ้ยโอ้โห โดนหน่อยครับเจ๊ ไปตุ้ม ไปแล้วครับ เรือครับเรืออย่างเงี้ยอุ้ย มีคนเล่นน้ำเราก็จะ เล่นกับเขาด้วย สวัสดีครับผมมาเล่นน้ำเล่นน้ำ ผมมาเล่นน้ำผมมาเล่นน้ำ ผมมาเล่นน้ำ ผมมาเล่นน้ำ เรื่องงูนะผมจะไปดูว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะครับ เราจะมาดูกันว่าเขาทำอะไรกันอยู่ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่ โอ้โห มีคนขับเจ็ตสกีครับ มีคนขับเจ็ตสกีก็โดนไป มีคนขับเจ็ตสกีก็โดนไป มีเรืออีกลำนึงฮะเราก็จะทำลายเหมือนเดิมครับ เรียบร้อย ผมบอกเลยว่าเละเลยครับทุกคนเละเลยนะฮะ เละแบบเละ เราจะมาลงนี้นะครับ โอเคก็ปกตินะมันไม่มีอะไรนะ มันก็ไม่มีอะไรนะครับ นอกจากที่ผมจะไปทำให้มันมีอะไร อุ้ย รถหน้าขับจริงเหรอพี่ หัวชนหน่อยนะพี่ หนีไม่รอดแล้วครับอ่ะ ดักหน้าเลย ดักหน้า ไป ไปนู่นเลย <coughs> ไปนู่นเลย ผมรู้สึกผมดักหน้าเขา ดักหน้าพวกที่วิ่งอยู่นะมันจะเกิดอะไรขึ้น วิ่งหนี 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 อ้าว วิ่งหนี ลืมดูหลอดพลังเลยฮะ พลังก็จะหมดละ นี่เราพลัง เราคืนมาแล้ว ตูมไอ้นี่ก็ ตูม ไอ้นะวิ่งวิ่งเอื้อ เอื้อ เอื้อ พี่ผมจะพาพี่ลง ผมจะพาพี่เล่นน้ำนะ พาพี่เล่นน้ำพี่ ไปแล้ว เราต้องหาคน อันนี้ให้เจอกันตอนนี้ เรามาตรงนี้นะครับเรามาตรงนี้ ทำไมเวลาลงพื้นแล้วมันเหมือนกับ จะแบบอันนี้ตลอดเลย เนี่ยทุกคนดูนะ เมื่อกี้มันลงแล้วมันเหลือเหมือนจะล้มเลยเฮ้ยสูบบุหรี่สูบบุหรี่สูบบุหรี่ สูบบุหรี่ครับ โดนไปดิโดนไปดิ โดนไปดิ โอเคนะครับ ใน part กันก่อนเราผมไม่ได้ใส่พวกที่ผมไม่ได้ใส่ ผมไม่ได้อันนี้นะครับคราวนี้ผมก็จะใส่นะครับก็คือ ผมจะทำการกด อันนี้ออกนะครับ ล็อกดาวน์ให้มัน ที่ผมจะล็อกดาวน์ไว้0แต่คราวนี้ผมจะ ให้มัน ผมจะทำให้มัน เอาง่ายผมจะไม่ล็อกแล้วก็คือ ถ้าผมทำอะไรผิดเนี่ยก็คือผมจะโดนตำรวจไล่นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะทำการ นี่ดาวขึ้นแล้ว ผมก็จะบินไปที่ค่ายทหารนะครับ เพื่อ ที่ จะทำลายเต็มที่ ค่ายทหารก็จะมีรถถังด้วยนะครับเราก็จะ ทำลายรถถัง นี่ครับเรามาถึงแล้วครับค่ายทหาร 4 ดาวเลยฮะ มาแล้ว ไหนพลทหารมันอยู่ไหนวะ ไอ พลทหารมันอยู่ไหนนี่เครื่องบินทำลายก่อนเลย โดน ไหนพลทหารมันอยู่ไหนนี่ ใช่ไหมฮะ นี่ค่ะนี่พลทหารนี่ ไป โอ้ยยิงเหรอ ยิงก็ ยิงเหรอ ยิงก็โดนดิครับนี่ เรียบร้อย รถถังรถถัง รถถัง รถถังครับรถถัง อันนี้ อันนี้อะไรอันนี้อะไร อ๋อ มันมีอะไรอีก อันนี้เป็นท่าใน Infinity War นะครับ ส่งธานอสมาให้ข้า ตุ้ม ไม่พังอ่ะ แต่คนนี้นี่มันอยู่ มาดิอ๋อบัก มาดิครับ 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 มาคราวนี้ผมต้องเอาค้อนละ ทั้งค้อนทั้งขวานตอนนี้ โอ้ยยิง ต้องเจอ โหเละเลยครับเละเลย ไปปิวไปปิวไปโอ้โห อันนี้ละฮะ ทหาร นะ คิดว่ากระสุนแค่นี้ทำอะไรข้าได้อย่างนั้นเหรอ ไม่มีวันละ โอ้เละ หมดตอนเนี้ย ไม่มีใครต่อกับผมได้ยกเว้นซูเปอร์แมนไอ้เมื่อกี้ โอ้ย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 พี่บินดิ บิน อะไรมาชงมาเช็ดอะไรฮะ ฮะ ฮะ เละแล้วตอนนี้เละแล้วครับเละเละเลย เอื้อ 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 ตุบ เละครับตอนนี้ ผมจะมาถล่มค่ายทหาร นี่เครื่องบินผมก็ทำลายอ่ะ เละ เอาให้หมดเอาให้หมด เอาให้เละครับเอาให้เละ เอาให้เละเอาให้เละ เอาให้เละครับเอาให้เละ ยังไงต่อครับจังวันนี้ เฮ้ยไม่มีรถถังเลยเหรอ รถเฮ้ยยังไงพูดถึงแล้วมาเลย อ้าว ยิงเอือ เละเลย โอ้ยอันนี้อะไรยิง ยิงยิงก็รถฟ้าผ่าไปดีครับอันนี้อะไรรถถังไปโดนไปโดนไป เอื้อ อันนี้อะไรครับอันนี้อะไร ยิงยิงโดนสับโดนสับ อันนี้อะไรฮะ รถธรรมดาก็โดนไป แค่นี้แหละ โอ้ยเหมือนก็จะมีพวก เฮลิคอปเตอร์ฮะเฮลิคอปเตอร์แค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอก โดนครับ วิโอ้โห ผ่าอะไรครับเนี่ย <laughs> ผ่าไม่โดนเรียบร้อย โดนครับ เละ ทหาร วันนี้อะไรตำรวจ หน่วยสว่าน เอาผมไม่ลงหรอก โดนหน่อยโดนหน่อยโดนหน่อย โดนไปโดนไป โดนดิ โดนดิโดนดิฮะ เฮ้ยมีพวกตำรวจนะฮะมีตำรวจมาแจม แล้วโดนสิ โดนแล้วครับนี่ โดนนะครับโดนหน่อย โอเคเรียบร้อย เละ ไม่เดี๋ยว อ้าวบินอยู่โดน โอเคเดี๋ยวผมจะออกไปที่ผมจะออกจากค่ายทหารละ ไปแล้วแล้วเจอกัน ผมจะขึ้นมาบนยอดนี้ดูที่ว่าใครมันจะมาล่าผมได้ นอกจากเฮลิคอปเตอร์ ใครมันจะมาล่าผมได้ ผมอยู่ภูเขาเนี่ยใครมันจะขับรถขึ้นตามมาได้ดูดิ <laughs> นอกจากที่จะเดินขึ้นมาวิ่งขึ้นมา เลยครับ <laughs> โหมันจะเอาเฮลิคอปเตอร์มาตามอีก อะไรกันครับเนี่ย โดน อะไรอะไรอะไร เทพเจ้าทอนะเว้ย เทพเจ้าสายฟ้านะเว้ยเทพเจ้าแห่งค้อนไม่ใช่ เฮ้ยนี่อะไรจะลงมาเหรอ จะลงมาใช่ไหม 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 อันนี้เลยฮะ โดนดิเรียบร้อย เละ โหมันจะ ผมมีวิธีละ แอบตรงนี้แอบตรงนี้ <laughs> เฮ้ยใช้ได้ผลว่ะ เฮ้ย แต่มันมีอีกลำนึงอ่ะ มันมีเฮลิคอปเตอร์ลำนึงอ่ะมัน เฮ้ยแต่มันไม่เห็นดีนะ พร้อมแล้วผมจะทำการหนีละ ฮึบบิน <laughs> นี่เลยผมก็จะมาอยู่ตรงเกาะตรงนี้เลยเกาะล้างนี้เลย <laughs> ผมจะมาแอบในบ้านนี้ นี่ อะไร โอเคครับทุกคนวันนี้ก็ อันนี้แหละ <coughs> โอเคครับ มันยังไม่เลิกตามเหรอ ฮะ ไม่เลิกตามไม่เลิกตามไม่เลิกตาม โอเคครับทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ